สวัสดีค่ะ และพบกันกับ Brianna's Secret Club วันนี้เราจะมาทำ
DIY case นะคะ
ใช่ค่ะ
Brianna's Secret Club.
ทำกับกลูกันนะคะ
ใช้กาวร้อนนะคะ
นะตัวอย่าง
ก่อนอื่นเราพับ หันโทรศัพท์ด้านที่เป็นหน้าจอออกมาก่อนปึ๊บเสร็จแล้วเราก็พับ ที่ควรระวังในการใช้ปืนปากกาคือตรงนี้ ตรงนี้มันจะร้อนมาก ระวังอย่าห้ามโดนเลย
ห้ามโดน
แต่อันนี้ต้องรอปืนปากการ้อนก่อน ลองเทสดูอะไรเงี้ย ลองกดดูว่าถ้าเนื้อกาวมันออกแล้วก็โอเค แต่ว่ายังเมื่อกี้เพิ่งเสียบไป
อันนี้เราต้องเว้นไว้ด้วยนะตรงแบบกล้องอะไรเงี้ยเว้นเหมือนเคสที่เราเคสไอ้นี่เลยเพื่อจะได้
เอาปากกามาก็ได้เอาปากกา นี้เราต้องเว้นไว้ พอเราเว้นไว้เสร็จปุ๊บ เรามาขีดเส้นตามที่เราเว้นไว้ปุ๊บ เสร็จแล้วก็วาดเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมตามกรอบ ที่เหลือ ส่วนที่เหลือที่เราเว้นไว้ทำลายอะไรก็ได้
เอาตามจินตนาการ
เราจะ จินตนาการเลย แต่ทุกอย่างต้องเชื่อมติดกัน เพื่อให้มันไม่หลุด ถ้ามันไม่ติดกันมันจะหลุด อะไรเงี้ย
ให้ติดตรงขอบใช่ไหม
ใช่ติดตรงขอบ เป็นเส้นเชื่อมคล้ายๆใยแมงมุม เคยเห็นใยแมงมุมปะ
เลย
เราก็ทำงั้น อันนี้เราต้องมาร์กไว้ก่อน
มากิ่งเนี่ย
ใช่จ้ะ
มันไม่มีแฟลช
ไม่มีแฟลชก็ไม่ต้องเว้นไว้เป็นกลมๆเท่ากับเนี่ย ช่อง
นี้หนูจะใส่
กาวร้อน
ใช่ ค่ะ
นี่ทริค มันหอม
Yes.
ก็ผมได้โอเคครับ
ค่ะตอนนี้กำลังทำผู้ชายใส่สีดำ
อันนี้คลิปออกเก็บรายละเอียดตอนท้าย
นี้หนูจะเอากระดาษออกนะคะ
ฉีกอีกด้าน
เอาโทรศัพท์ แกะตรงหัวมุมนี้ก่อน ปึ๊บ ดึงออกมาง่ายเลย
ตอนนั้น
เยี่ยมโอเค อ่ะคราวนี้มาทางนี้
เอานี้ก่อน
อันนี้แกะ
คนนี้ก็เลยมา
นี้นะคะเราจะเอา กระดาษและก็ กาวร้อน ที่เราทำไปนะคะมาใส่ในนี้
กดลงไปเลย
ใส่ในน้ำ
รอสัก 5 นาที ให้มันกระดาษมันยุ่ยแล้วจะขูดง่ายอันนี้เดี๋ยวพี่ขูดให้ดู เราใช้กดไปเลย ขูดไปเลย เห็นนะถ้าเราแช่ไว้นานนิดนึงเราจะขูดง่ายมาก ลอกออกให้หมด
แล้วหนูใส่สีได้ไหมคะ หรือว่าหนูใส่สีไม่ได้
ยังใส่สีได้ค่ะแล้ว
จะเอากระดาษออกนะคะ พอแช่น้ำเสร็จ ตอนนี้เราจะมาซ่อม เพราะว่า มีบางส่วนมันแตก แล้วก็บางส่วนแบบตรงนี้นะคะ มันแตกแล้ว เรามาซ่อมกัน เสร็จแล้วนะคะ เรามา ระบายสีกัน เราจะพ่นสีไปไว้
5 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะมาเลือกกากเพชรตรงนี้
ใช่ค่ะ หนูเลือกสองสีนะคะ สีทองแล้วก็สีม่วง
ส่วนพี่เคท คิดไม่ออกยังคิดไม่ออก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอให้เสร็จก่อนนะคะ
เราจะมาเลือก นี่เราจะมาทาแล้วนะคะ
ทากากเพชร
ใช่ค่ะ
เออ
นี่นะคะ
ตอนที่เราทำเสร็จแล้วนี่ของเบียร์น่ารัก
ไม่แพง
อันนี้ทำง่ายมากนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สวยด้วย
สวยด้วยนะ ใครอยากลองทำชอบของใครชอบของใคร
ก็ทำได้เลยนะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ
ต่างค่ะ ชอบของใครนะคะ นี่
นี่ กล้องของหนูได้เป๊ะเลย
ข้างของพี่เคสเป็นแบบนี้ ส่วนข้างล่างเป็นที่ชาร์จแบตแต่ไม่ได้เอามา
หนูได้ทำที่ชาร์จแบตเลยค่ะ
อาจจะเห็นว่ามันมีฝอยๆอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเหมือนว่าเราทำเองนะเราทำเอง
ใช่ค่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูนะคะ อันนี้กับอันนี้ คิดว่าอันไหน
<laughs> สวยกว่ากัน
อันนี้แพงกว่า
ส่วนอันนี้ทำเอง
แต่ว่าไม่ค่อยสวย แต่ว่าอันนี้ทำเอง แล้วก็สวยได้นะคะ
ฟรี
ฟรีเลย
ฟรี บ๊ายบาย
นี่นะคะ
บ๊ายบาย
แล้วก็บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนู ถ้าชอบกดไลค์ และก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย